ค่ะสวัสดีค่ะ ต่อกันช่วงเย็นนะคะ หลังจากทำภารกิจทำงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มาต่อกันด้วยบทเพลงฮักมากแค่ไหนเมื่อคนหมดใจต้องปล่อยนะคะ เอ่อของพี่ต่ายอรทัยนะคะ จริงบทเพลงนี้ถูกขอเข้ามานานแล้วนะคะ แต่ว่า ไม่มีโอกาสได้ร้องนะคะ ไม่ค่อยได้ฟังแล้วก็ ร้องยากด้วยนะคะ อย่าหนักใจเด้อ ถ้าเจอทางไปให้บอก บ่เป็นหยังดอกน้องสิบ่ถามถึงเหตุและผล ขอบคุณมากๆที่เคยมอบฮักห่มใจจนจน ให้สิทธิ์เปลี่ยนใจอีกคน เมื่ออ้ายพบคนที่ใช่กว่านี้ ก็บอกเขาติว่าเฮาบ่มีอิหยังกันแล้ว บ่ต้องอ้อนแอวให้เพื่อนช่วยเคลียร์หนทางเดินหนี เปิดตัวเขาซะอย่าแอบคบหาคือเล่นบักลี จะเป็นฝ่ายไปโดยดีเมื่อหมดหน้าที่ของความเป็น แฟน กอดแน่นแค่ไหน เมื่อคนหมดใจต้องปล่อย สั่งใจให้ถอยส่งคืนห้องใจให้ผู้มาแทน ขอบคุณเด้ออายที่เคยให้ใช้อ้อมแขนฮักเขากอดเขาแน่นๆเอิ้นเขาว่าแฟนให้เจ็บหัวใจ ที่เราฝันไว้จากวันนี้ไปให้เขาสานต่อ ก็สร้างน้องทอเข้มแข็งพอบ่ต้องห่วงใย ทุกความรู้สึกจะเก็บให้ลึกสุดห้องหัวใจ อยากกอดอายฮอดมือตายแต่เฮ็ดจังใด คนบ่ฮักกัน กอดแน่นแค่ไหน เมื่อคนหมดใจต้องปล่อย สั่งใจให้ถอยส่งคืนห้องใจให้ผู้มาแทน ขอบคุณเด้ออายที่เคยให้ใช้อ้อมแขนฮักเขากอดเขาแน่นๆเอิ้นเขาว่าแฟนให้เจ็บหัวใจ ที่เราฝันไว้จากวันนี้ไปให้เขาสานต่อ ก็สร้างน้องทอเข้มแข็งพอบ่ต้องห่วงใย ทุกความรู้สึกจะเก็บให้ลึกสุดห้องหัวใจ อยากกอดอายฮอดมือตายแต่เฮ็ดจังใด เมื่ออายบ่ฮัก จบแล้วครับ